สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับเป็นช่องที่นำเสนอข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง เขมรแล้วก็พม่าต่อนะครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะครับท่านแรกบอกว่า เขมรปะทะขอมปลอมบ้ากันไปข้าง ขอมไม่ได้ปลอมหรอกครับขอมก็คือคนไทยนี่แหละครับในปัจจุบันแต่ก่อนเขามีชาติมีแผ่นดิน ยึดครอง ภาคอีสานตอนใต้แล้วก็ภาคกลางบางส่วนนะครับ ละโบ เขาก็เป็นคนไทยในปัจจุบัน เขาก็มีวัฒนธรรมมี ภาษานะครับยังอยู่นะครับภาษาพูดก็คือภาษากุยนะครับภาษากุย ในอีสานใต้ส่วนภาษาเขียนก็คือภาษาขอม ภาษาขอมเราก็ใช้อยู่ในปัจจุบันใช้ในลายสักของคนไทยลายสักของคนไทยจะเป็นภาษาขอมนะครับ มีในวัดวาอารามที่ใบลานต่างๆนานาก็มีภาษาขอมนะครับ มีภาษาขอมใช้กันอยู่ จนในปัจจุบันเนี่ยแหละยังไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าขอมปลอมไม่ปลอมนะครับไม่ปลอมคือ ขอมไทยก็ใช้ก็เป็น ใช้ภาษาใช้ภาษาทางภาษาพูดภาษาเขียนยังอยู่ในปัจจุบันแต่ไม่ได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศก็ให้เข้าใจตามนั้นนะครับ อีกท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าก็หมายความว่าต้องกลับไปช่วยชาติพันธุ์กับมินออง ออนไลน์นะครับยังไงครับยังไงล่ะครับไปรบนะ ไปช่วยชาติพันธุ์รบกับมินออนไลน์ยังไงล่ะครับไม่ใช่ไปช่วยบุคคล ให้ไปรวมตัวกันล้มมันให้ได้ลุงก็ยังใช้คำว่าชาติเลยครับ จะให้คนพม่าที่หนีเข้ามานั้นกลับไป รบกับมินออนไลน์ ไม่ไปให้เป็นทหารแต่ไปรบกับมินออนไลน์ไปช่วยไปอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์นั้น คุณไม่เข้าใจนะครับ เชื้อสายเขาเป็นเชื้อสายพม่านะครับที่หนีเข้ามาเขาไม่ได้เชื้อสาย กะเหรี่ยงไม่ใช่เชื้อสายอารักันจะให้เขาไปอยู่กับชาติพันธุ์ได้ยังไง ใครจะรับเขานะครับ ถ้าคุณไม่รู้ก็จะเล่าให้ฟังนะครับพม่าเป็นอย่างนี้ และแรกเริ่มเดิมทีเชื้อสายที่ครอบครองพม่าเนี่ยไม่ใช่ชาวพม่านะครับเริ่มแรกเริ่มต้น เป็นเชื้อสายพยูเชื้อสายพยูครองก่อนนะครับ อาณาจักรศรีเกษตรนะครับ ครอบครองพม่า เป็นใหญ่มานานนะครับแล้วก็เชื้อสายพยูนี่อาณาจักรศรีเกษตรนี่ล่มสลายนะครับเพราะว่า มองโกลนะ หรือกุบไลข่านนี่แหละครับเข้ามาตีมาตีแล้วก็ทำให้เมืองพยูเมืองเมืองของพยูนี่ก็คือเมืองศรีเกษตรนี่แตก หายไปนะครับแต่อาณาจักรที่อยู่นั้นยังคงอยู่ก็คือมอญมอญนี่ยิ่งใหญ่ต่อมานะครับ เมื่อพยูแตกอาณาจักรศรีเกษตรแตกมอญก็ ยิ่งใหญ่ต่อมาก็มีเมืองหลวงอยู่ที่เมืองหงสาวดีหรือม่อลำเลิงมัตตมะนี่แหละครับอยู่แถวนั้น เป็นใหญ่ในถิ่นพม่ามาก่อน เป็นใหญ่ก็มานานพอสมควรก็มายุค ที่อาณาจักรมอญล่มสลายก็คืออาณาจักรที่พระเจ้าตะเวงชเวตี้นะครับของพม่า เป็นผู้ตีมอญนะครับตีมอญ ให้ล่มสลายทำลาย คนมอญแล้วก็ทำกษัตริย์ของของมอญนะครับ ก็สูญพันธุ์ก็คือ กำจัด ในสมัยพระเจ้าตะเวงชเวตี้นะโหดเหี้ยมมากนะครับพระเจ้าลิ้นดำตะเวงชเวตี้นะครับ ก็สำเร็จมอญก็หมดอำนาจไป ผู้ที่สานต่อความยิ่งใหญ่ต่อมาก็คือบุเรงนอง รวบรวมแผ่นดินพม่าให้เป็นปึกแผ่นกว้างใหญ่รวบรวมทุกเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนกะเหรี่ยงหรือว่า ไทยใหญ่หรือว่า รัฐฉานนั่นแหละครับ หรือว่าว้าหรืออะไรต่างๆนานานี่เขามารวบรวมเป็นประเทศพม่า กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรนะครับจนกระทั่งอังกฤษ มายึดพม่าได้นะครับมาตีพม่า ทำให้เขา ต้องสูญเสียเอกราช สูญเสียเอกราชเมื่ออังกฤษยึดพม่าได้ ก็เอาคนกะเหรี่ยงมาเป็นฝ่ายอังกฤษคอยควบคุมพม่าเอาคน อินเดียมาช่วยด้วยนะทหารอินเดีย มาช่วยได้ทหารกะเหรี่ยง ก็เลยแตกแยกกันนะครับระหว่างกะเหรี่ยงกับพม่านี่แตกแยกกันเพราะว่าอังกฤษให้มาเป็นทหาร มาเป็นศัตรูกับพม่าเขาต้องการให้เป็นศัตรูซึ่งกันและกันเพื่อที่จะ ไม่ให้ใครยิ่งใหญ่ได้ในแผ่นดินที่เขาปกครอง มรดกของอังกฤษก็เลย สืบสานมาจนถึงปัจจุบันก็คือว่าแต่ละฝ่ายแต่ละกลุ่ม ก็ไม่เป็นมิตรกับคนกลุ่มคนเผ่าพม่านะคนเผ่าพม่าซึ่งเป็นตระกูลมาจากทิเบตเนี่ยแหละครับเผ่าพม่าจริงๆเนี่ยมาจากทิเบตนะครับ อ่าไม่ไม่ใช่พยูไม่ใช่มอญนะครับมาจากพระ ทิเบตโดยเฉพาะนะครับ เขาก็อยากเป็นใหญ่ อ่า เขาก็อยากเป็นใหญ่อยากจะควบคุมทุกเผ่าให้ ให้อยู่ในความควบคุมของเขาก็ล้มล้าง ความอำนาจของเผ่าพันธุ์อื่นชัดเจนก็คือนายพลเนวินนะครับนายพลเนวินก็เอา อ่ากษัตริย์ของไทยใหญ่หรือเขาเรียกว่าไอ้เจ้าฟ้านะครับ ทำให้สูญพันธุ์นะครับหมดสิ้นเลยนะครับ เจ้าฟ้าไทยใหญ่เนี่ยนะครับ สูญพันธุ์เลยเพราะฝีมือของนายพลเนวินนะครับ จนกระทั่งถึงในปัจจุบันนี้พม่าก็ยังรวมตัวกันไม่ได้ ก็ยังแตกกระสานซ่านเซนแยกเป็นกลุ่มเป็นเหล่ามันจนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เข้าใจนะครับว่า คุณจะ ให้เขาไปช่วยชาติพม่านั่นนะช่วยกลุ่มไหนนะครับ ถ้าเขาอยู่เชื้อสายไหนเขาก็ ไม่สามารถที่จะไปเลือกเชื้อสายเลือกเผ่าพันธุ์อื่นได้นะครับอยากให้ดูนะครับว่าพม่านี่ย่ำแย่จริงๆนะครับ ในคลิปนะครับที่จะให้ดู พม่า ฐานฐานพม่าถูกตีนะครับ ให้ดูนะครับ
ทหารเมียนมากว่า หกสิบ นาย วางอาวุธทั้งหมด แล้วยกมือขอข้ามแดนเข้ามาในประเทศไทย ชาวไทยมิตรครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเงียบเงียไทย แต่กลับทำให้หัวใจของใครหลายคนสะเทือน เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่สำหรับพวกเราชาวไทยมิตร มันคือภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ฐานเจดีย์ขาวเบียโดแตกแล้วครับ ฐานที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของทหารเมียนมา ตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านห้วยน้ำนัก อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ห่างจากเขตไทยแค่กิโลเดียว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทหารเมียนมาประจำการอยู่ที่นั่น แปดสิบสี่ นาย ฝ่ายต่อต้านพยายามโจมตีหลายครั้ง แต่ไม่สำเร็จ แต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ทุกอย่างเปลี่ยนไป กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ กองพันที่ ยี่สิบแปด ผนึกกำลังกับกองกำลังประชาชนต่อต้านรัฐบาลทหาร พี ดี เอฟ รวมกว่า ห้าร้อย นาย เปิดปฏิบัติการใหญ่ โจมตีฐานเจดีย์ขาวแบบไม่เปิดช่องให้ตั้งหลัก ฝ่ายเมียนมาตอบโต้ด้วยการใช้เครื่องบิน วาย สิบสอง ทิ้งระเบิดถึง สามสิบ ลูก แต่ก็ไม่อาจหยุดแนวรบที่โถมเข้ามาเป็นคลื่น ผลคือทหารเมียนมาเสียชีวิต สิบแปด นาย บาดเจ็บสาหัส สี่ นาย เจ็บเล็กน้อย สิบเอ็ด นาย และมี สี่ นายที่หลบหนีได้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ทหารเมียนมา หกสิบสอง นาย ยกมือยอมจำนน พร้อมอาวุธครบมือ พวกเขามอบตัวต่อฝ่าย เค เอ็น แอล เอ ซึ่งปฏิบัติตามธรรมเนียมทหาร ไม่ทำร้ายปลดอาวุธ แล้วประสานขอให้ข้ามแดนเข้าสู่ประเทศไทย จุดข้ามวังวน บ้านห้วยน้ำนัก คือประตูที่พวกเขาเดินเข้ามา หน่วยเฉพาะกิจราชมนูของไทย รับตัวไว้ตามหลักมนุษยธรรม และควบคุมไว้ตามกระบวนการที่เหมาะสม ชาวไทยมิตรครับ ถ้าใครติดตามสถานการณ์เมียนมา จะรู้ว่า
นี่แหละครับคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทหารกะเหรี่ยงตีฐานพม่าแตกแต่ก็ไม่สามารถ ที่จะเอาคนที่จับได้นะนะไปทำอะไรเพราะว่าเขาไม่มีคุกไม่มี ที่จะให้ใส่จะให้ทำลายไปให้หมดสิ้นมันก็โหดเกินไปเขาก็เลย โยนให้มาให้ไทยเอาไปเลี้ยงเอามา อยู่ลี้ภัยในประเทศไทยนะครับหกสิบสองคนนะครับที่กะเหรี่ยงส่งพม่าเข้ามาสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับในปัจจุบันนี้กำลังย่ำแย่นะครับกำลังย่ำแย่แล้วคุณจะเข้าข้างฝ่ายไหนล่ะ คุณจะเข้าข้างฝ่ายไหนคนไทยก็แค่แค่ ใช้ช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนั่นแหละไม่รู้ว่าจะไป ไปเลือกข้างฝ่ายไหนก็ไม่ได้นะครับก็ให้เข้าใจตามนั้น อีกท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า คนเขมรทำไมเป็นคนแบบนี้ดังที่แอด พูดมาในคลิปก่อนนะครับเขาก็มีนิสัยอย่างนี้แหละครับคนเขมร เป็นนิสัยที่ว่าไม่มีเหตุผลหรอกครับเอาแต่ เหตุผลส่วนตัวนั่นแหละครับในโลกโซเชียลนี่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับ ปัญหาอยู่ว่ามาเอาข่าวเท็จข่าวปลอมนี่แหละครับมาโจมตีประเทศไทยว่า ขนอาวุธกำลังจะทำลงเขมร ในประเทศไทยเนี่ยกำลังไอ้อะไร กำลังเป็นศัตรูกับเพื่อนบ้านแย่งแผ่นดินพม่าแย่งแผ่นดินลาวแย่งแผ่นดินเขมร เขาออกข่าวปลอมนะครับไทยก็เดือดร้อนก็อยากจะให้ปราบปรามคนที่ออกข่าวแบบนี้อยากให้ดูนะครับว่าเขาพูดอย่างนั้นจริงไหมนะครับ เป็นภาษา เขมรนะครับเป็นภาษาเขมร
នាពេលថ្មីៗនេះថៃបានបញ្ជូនកងទ័ពរបស់ខ្លួនមកតាមបន្ទាត់ព្រំដែនកម្ពុជាថៃនៅតាមច្រកស៊ីសាកេតឧបលរាជធានីដែលមានព្រំប្រទល់ជាប់ទៅនឹងខេត្តកោះកុងរបស់កម្ពុជាព្រមទាំងមានសព្វាវុធធុនធ្ងន់រថក្រោះកំភ្លើងធំផងដែរដែលថៃបានបញ្ជូនមក
ใครเป็นคนออกมาแถลงใครเป็นคนออกมาพูดเรื่องนี้อ่าถ้าเป็นโฆษกกระทรวงต่างประเทศของกัมพูชาเนี่ยอันเนี้ย เราก็ต้องโต้ตอบมันดีที่สุดก็คือฝ่ายไทยเองก็จะต้องมีหนังสือไปกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาบอกให้ตักเตือนคนที่เล่น ในโซเชียลนี้ ที่จะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราก็ต้องทำขยันออกหนังสือประท้วงไปอ่ะ เพื่อให้ราชการทางการกัมพูชานั้นก็จะต้องไป ไปไปใช้กฎหมาย เอ่อเพื่อเรียกตัว สอบสวนหรือใช้สันติบาลของกัมพูชา
នាពេល ថ្មីៗនេះថៃ
นี่แหละครับ คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นเขาก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับมาใส่ร้ายประเทศไทย บอกว่าส่งรถหุ้มเกราะส่งรถ ถังส่งอาวุธ ยุทโธปกรณ์ ทำลายเรียกว่าแย่งแผ่นดินของชาวบ้านชาวช่อง รบกับพม่ารบกับลาวรบกับเขมรแย่งแผ่นดิน โม้ว่าไปหมดนะครับเขาก็ว่าอย่างนี้ก็สนุกปลาปากนะครับแต่คนไทย ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ โดนแน่นะครับโดนตักเตือนโดนสั่งห้ามนะครับอย่างขุนกะเพราเนี่ยขุนกะเพราเนี่ย พูดเรื่องข่าวทหารของประเทศไทยนี่แหละครับอันไหนที่ มากเกินไปเขาก็สั่งห้ามหาสั่งหยุดสั่งห้ามพูดนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่เขมรนี่โอ้ยปัจจุบันเนี่ยทำได้แบบอิสระเสรีเลยหนักเลยนะครับในโลกโซเชียลอยากให้ไปดูนะครับอยากให้รู้ว่าคนเขมรเขาเป็นคนแบบนี้แหละ เราจะจัดการเขายังไงนะครับไทยก็บอกว่าสามหนังสือประท้วงประท้วงประท้วงอย่างนั้นแหละประท้วงก็ประท้วงนั่นแหละก็ไม่มีผลนะครับเราก็ไม่รู้จะสามารถทำอะไรได้ที่เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าไอ้รัฐบาลเขานั่นแหละปล่อยให้ทำนะครับ ถ้าหากรัฐบาลไม่ปล่อยเนี่ยก็ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้รัฐบาลปล่อยให้ทำอยากให้มาทะเลาะกับไทยนี่แหละครับ นี่แหละความ ที่เป็นอยู่มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เขา ไม่ยอมจับไม่ยอมลงโทษพวก ที่มาก่อกวนในโลกโซเชียลเนี่ยข่าวปลอมนะครับ ไม่ยอมทั้งสิ้นเพราะว่า เขาต้องการให้ นั่นแหละครับ ต้องการให้มีข่าวปลอมนั่นแหละเชื่อไหมก็ทุ่มงบประมาณจ้างพวกนี้นะครับ ไม่ได้ทำฟรีนะครับจ้างพวกนี้เข้ามาโจมตีประเทศไทยเอาสารพัดเลยพวกนี้ก็ ไป มั่วแล้วก็ไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลอะไรหรอกครับขอให้ได้ด่าไทยขอให้ได้โจมตีไทย ที่ไทยไทยไปประท้วงไปอะไรก็ได้ทำได้แค่นั้นแหละครับ ทำหนังสือประท้วงเนี่ย เพราะว่า ต้นเหตุสาเหตุจริงๆเนี่ย มันมาจาก ตัวรัฐบาลของกัมพูชาเองนั่นแหละ ที่ปล่อยให้ทำที่มีงบประมาณที่สนับสนุนให้ทำเราปราบยังไงก็ปราบไม่หมดหรอกครับไม่สำเร็จหรอกครับที่จะไป ให้เขาหยุดให้เขาเลิกทำนะครับมันเป็นไม่สำเร็จนะครับ เพราะมันเป็นแผนของฝ่ายรัฐบาลของเขานั่นเองนะครับ ก็ให้เข้าใจนะครับ เขมรเกิดหลังสุโขทัย เริ่ม เอ่อ เริ่มนายแตงหวาน ยุคอำนาจชัยวรมันที่เก้า เขมรโบราณไม่มี นักประวัติศาสตร์ไทย สายฝรั่งเศสเวลา พบจารึกขอมบอกว่าเขมรโบราณขอมเกิดขึ้นในประเทศไทยก่อนละโว และพิมาย และแถบอีสานใต้และลาว ทางวัดภูแล้วก็ขยายเมืองไปเสียมราช เพราะมีความอุดมสมบูรณ์เพราะมีโตนเลสาบปราสาทพิมาย และพนมรุ้งสร้างก่อนนครวัดร้อยกว่าปี นะครับก็ ถูกต้องนะครับเพราะว่า เขมรนี่เกิดขึ้น ที่เป็นเขมรจริงๆนี่ก็คือเชื้อสายในแตงหวานนั่นแหละครับเกิดขึ้นในยุค หลังสุโขทัยนะครับ หลังยุคหลังสุโขทัยถูกต้องนะครับ แต่ก่อนถามว่าเขมรโบราณไม่มีนั้นก็มีนะครับเขมรโบราณนั้นมี แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของแผ่นดินนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของแผ่นดินไม่ได้ครอบครอง ประเทศกัมพูชา คนที่ครอบครองประเทศกัมพูชาคือขอม เขามีเขาอยู่เขาเป็น เป็นทาสรับใช้ของขอม เป็นประชาชนของขอมก็ว่าได้เป็นประชาชนเป็นประชากรไม่ใช่เป็นผู้นำเขาถูกแบ่งให้เป็นอยู่ เชื้อชาติที่ ที่ต้องเป็นผู้รับใช้ขอมมีสลักในกำแพงวัดนะครับ คนที่เป็นเชื้อชาติขอมจริงๆจะมีเชือกผูกคอนะครับ คนที่ไม่ใช่ทาสขอมเนี่ยอย่างเสียมกุละโวนี่จะมีแต่งเต็มยศ มีฉัตรมีร่ม ครบนะครับ แต่งตัวสวยงาม แต่ถ้าเป็นชาติชาติเขมรชาติกมีจริงๆนั่นนะ มีผ้าเตี่ยวผืนหนึ่งแล้วก็มีเชือกผูกคอเอาไว้นะครับนั่นแหละคือเขมรเขาเกิดมานานแล้ว เกิดมานานเกิดมานานแต่เขาไม่ได้ มี มี เรียกว่ามีความยิ่งใหญ่หรือว่ามีความ เป็นเจ้าของประเทศ แต่ คนที่บิดเบือนให้เขาเป็นเจ้าของประเทศยิ่งใหญ่ก็คือจอร์จเซเด จอร์จเซเด จะเอาชนชั้นทาสหรือว่าชนชั้น ที่เป็นพวก ผู้ที่อยู่ใต้การปกครองนี่ มาเป็นใหญ่ ด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อที่จะ ยึดประเทศไทยในภายหน้า นี่คือแผนของจอร์จเซเด ก็เลยเขียนประวัติศาสตร์บอกว่า ให้เขมรนี่เผยแผ่วัฒนธรรมมาเขมรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเมืองนครธมสร้างนครวัดแล้วก็ แผ่ ศิลปะวัฒนธรรมหรือว่า ครอบคลุม มายึดนะยกทัพมาเลยนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะยกทัพมาตียึดเมืองไทยได้หมดนะครับเขาพูดเหมือน อาณาจักรโรมันทำสมัยก่อนนะครับ ไปรบทัพจับศึกไป ยึดแผ่นดินนี้มาเป็นของตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เขาเอาสงครามโรมันเนี่ยมาเปรียบเทียบกับประเทศเขมรประเทศไทย ว่า เผยแผ่อำนาจมาด้วยวิธีนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วโกหกทั้งหมดนะครับไม่ใช่ไม่จริงนะครับเขมรไม่เคยทำแบบนั้นนะครับ ชาวเขมรไม่เคยทำแบบนั้น ผู้ที่มาสร้างปราสาทในประเทศไทยนั้นน่ะ คือขอมไม่ใช่เขมร ขอมไม่ใช่เขมรมาสร้างปราสาท ตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นเขายิ่งใหญ่จริง เขาเป็นเจ้าของประเทศจริง เขาก็เลยสร้าง เป็นเจ้าของประเทศ เขาสร้างเขาผูกมิตรไปหมดนั่นแหละครับ ผูกมิตรไปหมดทุกที่ ทุกคนคนไทยก็ศรัทธา ช่วยเขาบริจาคช่วยเขาสร้างในประการสร้างปราสาทนี่แหละครับ ไม่ใช่เงินเขาเองหรอกครับเงินประชาชนนี่แหละคือเงินเศรษฐีฟังหลวงพ่อแดงพูดเนี่ย พระเจ้าชัยวันที่เจ็ดเนี่ยไม่ได้มี อะไรเงินในตัวหรอกแต่ประชาชนนี่เขาศรัทธาเขาศรัทธาว่าเป็นพระโพธิสัตว์ เขายกย่องว่าเป็นพระโพธิสัตว์อาวโลกิเตศวรนะครับอันนี้ความเชื่อของคนสมัยก่อนนะครับ เขาก็เลยบริ ยกลูกสาวให้นะครับแล้วก็บริจาคเงินให้ เอาไปสร้างเลยจะสร้างอะไรก็ไปสร้างเขาก็เลยสร้างปราสาท มันก็เลยเต็มประเทศไทยนะครับนี่แหละคือ ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะว่า มา ส่งทหารมารบราฆ่าฟันกันคนไทยนะครับไม่เคยมีนะครับว่าพระเจ้าชัยวันที่เจ็ดเนี่ยส่งทหารมารบกับประเทศไทยมารบกับชาวสยามนะครับ ไม่มีมีแต่ ละภาพสลักที่ชาวสยามกับ กองทัพของ ขอมเนี่ยแหละครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกองทัพอันดับแรกเลยต้องเป็นเสียมกุก เนี่ยเสียมกุกนี่เขียนไว้ชัดเจนแล้วก็ต่อมาก็ละโวหรือละโว นี่เลยคืออันดับหนึ่งอันดับต้น มีสยามที่หนึ่งละโวที่สองนะครับ ก็เรียงกันมาอย่างนั้นส่วนเขมรนั่นอยู่ท้ายๆเชือกผูกคอ เราจะมายกย่องอะไรนักนักหนาว่าเป็น วัฒนธรรมเขมรเป็นเขมรโบราณมันเป็นภาษาศิลปะนะครับคำว่าเขมรโบราณนักประวัติศาสตร์บอกว่าโอ้ยมันไม่ใช่เชื้อสายมันไม่ใช่เผ่าพันธุ์มันเป็นแค่แค่ภาษาศิลปะศิลปะที่ แบบนี้เขาเรียกว่าแบบเขมรโบราณให้ให้เข้าใจเฉพาะมันเป็นศิลปะแต่เขมรเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น เขมรเขาไม่ได้คิดว่าที่ไทยพูดว่า ศิลปะแบบเขมรโบราณเนี่ย ศิลปะแบบเขมรโบราณนี่เขาคิดว่า เขมรน่ะเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของสมบัติสิ่งนี้เป็นเจ้าของแผ่นดินนี้ เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้แม้แต่วัฒนธรรมทุกอย่าง ถ้าไทยยอมรับว่าเป็นเขมรโบราณก็แสดงว่า เขาน่าเป็นเจ้าของแค่นี้นะครับทำไมเขาคิดแบบนั้น ก็เขาก็คิดอย่างนั้นกันทั้งประเทศนั่นแหละครับ ก็ถ้าเราไปสนับสนุนเขาเองนะครับ ไปสนับสนุนไปตั้งเขาเองว่า เขาเก่าแก่เขามีวัฒนธรรมเขามีอะไรต่างๆมันเข้าทางเขา เขาก็อยากได้ ทุกวันนี้ปัญหามันเลยเกิดเขาก็เลยอยากได้เกาะกูดอยากได้ปราสาทตาเมืองธม เพราะอะไรก็เพราะนักประวัติศาสตร์ไทยนี่แหละไปอวยเขาตั้งแต่ต้น อวยมานิดๆหน่อยๆเขาก็บอกว่า เป็นของเขาไปแล้วนะครับเป็น เจ้าเข้าเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง ของในไทย มวยมวยทุกวันนี้เขาก็ยังยืนยันนักยืนยันหนานะครับมวยไทยนี่ลอกเลียนแบบเขมร มวยเขมรเกิดก่อนมวยกุนขแมร์นี่แหละเกิดก่อนไทย เป็นผู้แอบอ้างไทยเป็นผู้ มา เอาของเขาไปใช้ จนโด่งดังแล้วลืมบุญคุณนี่เขมรมันว่าอย่างนี้นะครับมันว่ามวยไทยนี่ไปเอากุนขแมร์มา มันพูดแบบว่าไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ ก็ไปแบบนี้เถียงกับเขมรก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะว่าเขาก็ไม่ ไม่ยอมรับว่าเขาพูดผิดนะครับ ทุกเรื่องนั่นแหละครับที่เขาพูดผิด แต่จะให้เขมรยอมรับมันเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ลอยกระทงสงกรานต์ชุดไทย มวย โขน หรืออะไรต่างๆนานา เขาก็ยังยืนยันว่าเป็นของเขาอยู่นั่นนะ เพราะว่า ผู้นำเขานั่นแหละเป็นฝ่ายสนับสนุน ถ้าผู้นำไม่สนับสนุนทำไม่ได้หรอกครับ อย่างประเทศลาวเนี่ย ประเทศลาวเนี่ยใครจะมาต่อต้านรัฐบาลเนี่ยโดนทุกคนนะครับ เพราะว่าไปทำงานในประเทศไทยเนี่ย ถ้าคุณต่อต้านรัฐบาลลงโซเชียล ต่อต้านรัฐบาลเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะต้องโดนจับแน่นอนเพราะว่าถ้า ในต้องคุณไปต้องต้องทำพาสปอร์ต ทุกปี ต้องไปต่ออายุ หนังสือเดินทางทุกปี เขาก็จะดักจับเอาตอนที่คุณไปต่อพาสปอร์ตนั่นแหละครับ ต้องไปต่อในกัมพูในในลาวนะครับต้องไปต่อในลาวถูกจับทุกคน ไม่มีพลาดนะครับอันนี้ก็คือลาว เขาจับได้นะครับถ้า เขาไม่พอใจหรือว่า พูดไปเข้าหูหรือว่าทำอะไรที่ผิดนี่เขาจับได้ไม่มีทางหนีได้เพราะว่า ถ้าคุณหนีคุณก็ต้องเป็นคนเถื่อนไม่มีพาสปอร์ตไม่มีเชื้อชาติสัญชาติไม่ได้ต่ออะไรนะครับ ก็นี่คือเป็นความลำบากของคนลาวแต่เขาสามารถควบคุมได้แต่เขมรที่เขาควบคุมไม่ได้เพราะเขาสนับสนุนไง เขาสนับสนุนให้ทำ สนับสนุนจนได้เรื่อง อย่างเช่นการมาไอ้ ทำพิธีถอดถอนคำสาบานนี่แหละถอด ถอนคำสาปพระเจ้าสุริยะวรมันที่ ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งที่พอทำเสร็จปั๊บ โดนฟ้าผ่าที่นครวัด พอโดนฟ้าผ่าที่นครวัด แทนที่จะเข็ดนะครับไม่ได้เข็ดนะครับทำต่อนะครับทำพิธีถอนต่อนะครับ ทำพิธี ทางไสยศาสตร์นั่นครับต่อต่ออีกนะครับ ก็ยังมีนะครับ ยังมีนะครับไม่จบไม่สิ้นนะครับ ที่เขาต้องมาถอนต่อนะมันก็เป็นเรื่องยืนยันว่า เขานะ ไม่ใช่ขอม คำสาปของขอมเขาจึงมาแก้ เขาจึงมาแก้ ถ้าสมมุติว่า เขานะเป็นเป็นขอมเป็นผู้สร้างปราสาทเนี่ย เป็นผู้สร้างปราสาทจริงเนี่ย เขาจะแก้ทำไม เขาจะเป็นเจ้าของปราสาทเขาเป็นผู้ เขาเขาเป็นผู้สาปเขาเป็นผู้แช่งแช่งว่าใครมา ล้มล้างตระกูลวรมันนี่ขอให้มัน ชิบหายขอให้มันพินาศเนี่ย คำสาปที่เป็นแบบนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเป็นขอม เขาก็ต้องเป็นลูกหลานของ ชัยวรมัน ชัยวรมันสุริยะวรมันตระกูลวรมันนี่แหละครับเขาก็ต้องเป็นลูกหลานแล้วก็จะมาแก้คำสาปทำไมถ้าเขาเป็นลูกหลาน เขาก็ต้องอยู่ดีกินดี ไม่เดือดร้อนอะไรเพราะว่าไม่ได้สาปตัวเองไม่ได้มาสาปตัวเอง เขาสาปผู้อื่นไม่ได้เกี่ยวกับเราอย่างเงี้ย เขาสาปผู้อื่นไม่ได้เกี่ยวกับเรา เขาเป็นขอมเขาเป็นขอมเขาเป็นผู้สาป ถ้าหาก ฟังตามเหตุผลมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อเขาเป็นผู้สาปเขาจะมาแก้ทำไมเขาก็ต้องอยู่สบายแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ เขามาแก้คำสาปก็แสดงว่าเขาเป็นฝ่ายที่ถูกสาป เขาถึงมาแก้ เขาเป็นฝ่ายที่ถูกสาปพอแก้แล้วมันแก้ไม่สำเร็จเพราะว่าโดนฟ้าผ่าชัดเจนนะครับ แอดมินเชื่อว่าโดนฟ้าผ่านี้ เกี่ยวกับการแก้คำสาปแน่นอนนะครับ การที่จะฟ้าผ่าคนเสียชีวิตอย่างเงี้ยมันเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่เขา ทำพิธีไงเกิดพอทำพิธีเสร็จก็โดนฟ้าผ่าเนี่ย มันชัดเจน เขาก็ยังมา ไม่ละความพยายามยังมาถอนต่อนะครับยังมาถอนต่อ จริงๆแล้วตามที่แอดมินเล่านั่นแหละครับมัน มันไม่สำเร็จหรอก เพราะว่าคนที่สาปนี่ขลังกว่า บารมีเหนือกว่า เก่งกว่า มีความสามารถมากกว่า คำสาปนี้จึงแก้ไม่ได้ คำสาปนี้จึงแก้ไม่ได้ถ้าคนเขมร เก่งจริง จะไม่โดนฟ้าผ่านะครับ จะไม่ จะต้องเจริญรุ่งเรืองถ้าเก่งจริงนะครับต้องเจริญรุ่งเรือง ไม่เป็นไปตามคำสาป คำสาปบอกว่าให้ล่มจมให้เป็นทาสคนให้เป็น ตก ให้เหมือนกับตกนรกชั่วกับชั่วกันเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นในเขมรในปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้น เป็นเหมือนต้องคำสาปทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด จีนให้สร้างคลองฟูนันอยู่เตโชอยู่ดีๆก็ถอนทุน ไม่ให้สร้างต่อเนี่ย มันเป็นผลเกี่ยวเนื่องกับคำสาปทั้งนั้นนะครับ ความเสียหายในเขมรเนี่ย สีหนุวิลก็เจ๊งอะไรก็เจ๊งไปหมด เงินเรียวก็อ่อนค่าอะไรต่างๆนานา ทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่เจริญเนี่ย เขาก็เลยเดือดร้อนไงว่าเออเราไม่ใช่ขอมนี่หว่าเราถูกขอมสาป ก็เลยต้องแก้ไขให้ได้ก็เลยต้องมาแก้ไม่จบไม่สิ้นนี่แหละครับ นี่คือเรื่องราวที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นที่มาเล่าให้ฟังนี่อยากจะให้รับรู้ว่าคนเขมรเขาก็รู้ตัวดีว่าเขาไม่ใช่เจ้าของปราสาท ไม่เจ้าของไม่ใช่ ไม่ได้เป็นเจ้าของวัฒนธรรมหรืออะไรมาก่อนตามที่เขาอ้าง เขาก็รู้ดี แต่ที่เขาอ้างที่เขาทำ เพราะ รัฐบาลเขานั่นแหละสนับสนุนให้ทำมันจึงเป็นอย่างนั้น ปากว่าตาขยิบ ว่าอย่างก็ทำอีกอย่าง ทุกครั้งคนเขมรเป็นอย่างนี้ เหมือนมาประชุมที่ กรุงเทพนั่นแหละครับเตียเซฮามาประชุมที่กรุงเทพ จะให้ไม่ไปทำความเดือดร้อนที่ชายแดนกันอีกต่อไป ไม่เป็น ไปตึงกำลังไปตึงทหารอีกต่อไปพอประชุมเสร็จตกลงกันเรียบร้อยกลับไปขุดหลุมเพาะเนี่ยกลับไปขุดหลุมเพาะ ทำ ว่าอย่างนะครับทำอีกอย่างนี่คือคนเขมรนะครับ ก็เลยต้อง นี่แหละครับ เราก็ต้องระวังกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ล่าสุดนี่ก็อย่างนี้แหละครับมาออกข่าวปลอมนี่แหละครับว่าไทยไป ส่งกำลังทหารไปรังแกชาวบ้านนี่แหละครับ ตามที่ให้ให้ได้ให้ดูนี่แหละครับคนเขมรก็เป็นคนแบบนี้ ทะเลาะกันไปก็ปวดหัวนะครับเพราะว่าเขาเป็นประเภทที่ว่าว่าไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย จะให้แอดมินหรือใครก็แล้วแต่งัดหลักฐานออกไป แฉไป อธิบายเนี่ยไม่มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ หรือว่า เอฟ ซี คิดยังไงนะครับก็เป็นเข้ามานะครับ จะแก้ไขปัญหาเขมร มาเคลมไทยนี่แก้ยังไงดีนะครับอยากให้ แนะนำเข้ามานะครับใครคิดยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับเจนพระคุณอย่างยิ่งนะครับใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง เจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ